ลูกสาวของผม จะทำลายล้างโลกใบนี้ ซอนอา ทำไมเธอถึงทำอย่างนี้ น่าสมเพชอะไรอย่างนี้ลีซอจุน ตอนนี้แกกำลังคิดจะเล่นบทคุณพ่องั้นเหรอ ฉัน หรือว่าแกจะมากำจัดฉัน เพราะว่ารู้สึกผิดต่อพวกฮันเตอร์ ซอนอา ยังไงเธอก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจสินะ ลีโซจุน เธอไม่ใช่ลูกสาวของคุณอีกต่อไปแล้ว เธอเป็นสัตว์ประหลาด ปราดแห่งดาว ไม่ใช่ ซอนอาไม่ใช่สัตว์ประหลาด เธอเป็นลูกสาวของฉัน ฉันน่ะไม่อยากใช้กำลังกับนายเลยนะ หลีกไปซะ หืม แบบนี้หมายความว่ายังไง ต้องขอโทษด้วยท่านนักปราชญ์ แต่ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะกำจัดเธอ แต่ผมมาเพื่อปกป้องลูกสาวของผม แต่เราต้องกำจัดเธอ <laughs> ต้องข้ามศพผมไปก่อน ฉันรู้ดีว่าฉันล้มเหลวในฐานะการเป็นพ่อ และก็ไม่มีประโยชน์ใดๆกับทั้งซอนอาและนักปราชญ์แต่อย่างไรก็ตาม ท่านนี่จะเป็นจุดจบของฉัน เฮ้ย เฮ้อ ฉันไม่สามารถยืนดูลูกสาวของตัวเองถูกฆ่าได้หรอก ซอน อาเริ่มต้นภารกิจสุดท้ายของโลก บอสตัวสุดท้ายโค่นล้มแม่มดลีซอนอา ซอนอา พ่อขอโทษ ถ้าฉันมีโอกาสได้แก้ไขความผิดพลาดนั้นอีกสักครั้ง เริ่มต้นภารกิจเฉพาะของฮันเตอร์ลีโซจุน ภารกิจย้อนกลับเปลี่ยนแปลงอนาคตเริ่มต้นการย้อนกลับ การย้อนกลับเสร็จสิ้น ฮะ ฮะ ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันยังจำได้ชัดอยู่เลยว่า ฉันได้ตายไปแล้วที่ภูเขาโซ ฮะ นี่มันปีสองพันยี่สิบห้า ย้อนกลับมางั้นเหรอ ฮะ ไม่น่าจะเป็นไปได้ นี่ฉัน ย้อนกลับมาอดีตงั้นเหรอ แล้วไอ้คำเตือนภารกิจก่อนหน้านี้ มันคืออะไร ฮะ โซจุน นายอยู่ข้างในหรือเปล่า ฉันเอง ยูอึนเฮ ฮะ หรือว่าจะ รอรอเดี๋ยว ฉันมาแล้ว หวัดดี โซจุน ซอนอา ทักทายพ่อสิลูก ฮะ สวัสดีค่ะป๊าป๋า อื้อหือเสียงเด็ก ลีซอจุนปิดประตูปัง ปั๊บเรื่องจบขึ้น end credit เลย หยอกเล่น ใครก็สรรหาแกงน้อง สวัสดีค่ะ ฮะ ป๊าป๊า ภารกิจเฉพาะ เปลี่ยนแปลงอนาคต ป้องกันเคราะห์ร้ายทั้งห้าของลีซอนอา ฉันรู้มันน่าประหลาดใจและยากที่จะเชื่อ แต่เด็กคนนี้ คือลูกของนายจริงๆ โซจุน ฮะ ประหลาดใจเหรอ นี่เธอเพิ่งจะพูดว่าประหลาดใจงั้นเหรอ นี่มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะ จู่ๆเธอก็มาที่นี่ แล้วบอกว่าฉันเป็นพ่องั้นเหรอ นี่เธอพาเด็กมาที่นี่เพื่อที่จะข่มขู่ฉันงั้นเหรอ โซจุน ฉัน แล้วเธอมีหลักฐานพิสูจน์ไหมล่ะ ว่าฉันคือพ่อของเด็กคนนี้ เธอไม่คิดบ้างเหรอว่า เด็กคนนี้อาจจะเป็นลูกของผู้ชายคนอื่นนะ ยังไงก็ช่างเถอะ จนกว่าจะสามารถยืนยันได้ว่า เธอคือลูกสาวของฉันจริงๆ ค่อยกลับมาตอนนั้นแล้วกัน ตอนนั้นเราไล่เธอไปอย่างเย็นชา เรานี่มันโคตรสวะเลย แต่ก่อนอื่น ภารกิจนี้เคราะห์ร้ายทั้งห้าของซอนอา เด็กอย่างเธอ คือคนที่จะทำลายโลกจริงๆ งั้นเหรอ นั่นหมายความว่า มันเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นกับซอนอา แต่ฉันไม่รู้ว่าซอนอาต้องเจอกับเคราะห์ร้ายอะไรมาบ้าง ตอนนี้เมื่อเรามาลองคิดดู เราไม่เคยมีความทรงจำดีๆกับเธอเลย ตั้งแต่ตอนที่เราได้พบกัน ไม่ใช่แค่เราไม่ยอมรับว่าคือพ่อของเธอ แต่เราทำให้อึนเฮ ซึ่งเป็นคนที่คอยดูแลซอนอามาเพียงลำพังต้องตายหลังจากนั้นเราก็รับซอนอามาเลี้ยงแต่เราก็เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดหลังจากอึนเฮจากไป เราก็ทำงานอย่างหนักเพื่อจ่ายหนี้ก้อนโตซอนอาถูกทิ้งไว้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้รับการดูแล สาเหตุที่ทำให้ซอนอากลายเป็นแม่มด เป็นเพราะ เราเองเด็กที่ไม่มีแม้แต่โอกาสในการเรียกเราว่าพ่อ ฉันรู้มันน่าประหลาดใจและยากที่จะเชื่อแต่เด็กคนนี้ไม่หรอกฉันเชื่อเธอ อะไรเอ๋ หืมซอนอาน่ารักออกไงลูกพ่อคะโซจุนนี่นายเข้ามาข้างในก่อนสิพวกเธอเดินทางกันมาตั้งไกลนี่ คงเมื่อยขาแย่แล้ว พ่อจะพาหนูเข้าไปข้างในเองนะองค์หญิง <laughs> ตายกันเป็นแถบฉากนี้ เขาเปลี่ยนไป ชายที่อาศัยอยู่ในบ้านซึ่งรกตลอดเวลา กลับมาทำความสะอาดบ้าน เล่นกับซอนอา แม้ว่าเขาต้องรู้สึกแปลกๆเนื่องจากเป็นการพบกันครั้งแรก เมื่อก่อนนายยังดูเหมือนเป็นคนไม่รู้จักโตอยู่เลยนะนายเปลี่ยนไปมากเลยนะ น่าน่าเวลาผ่านไป ทุกคนก็เปลี่ยนกันทั้งนั้นแหละ ยังไงก็เถอะ ทำไมเธอถึงเก็บเป็นความลับจนถึงตอนนี้ล่ะ พวกเราเลิกกันไม่ดี ฉันมารู้ตัวว่าฉันท้องซอนอาก็ตอนที่แยกทางกับนายแล้ว เดิมทีฉันตั้งใจว่าจะเลี้ยงซอนอาด้วยตัวเอง แต่ฉันมาที่นี่เพราะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับฉันเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันเกิดอุบัติเหตุขึ้น ฉันไม่มีที่ไหนให้พักอยู่ได้เพราะบ้านของฉัน ฉันจะไม่ขอให้นายรับผิดชอบหรอกนะเนื่องจากมันเป็นการตัดสินใจของฉันที่ให้เธอเกิดมา แล้วยังไงล่ะขอให้ฉันพักอยู่ที่นี่สักพักนะฉันปล่อยให้ลูกนอนที่โมเตลไม่ได้จริงๆถ้านายไม่มีห้องแยกงั้นห้องเก็บของเอาละเอาตามที่เธอต้องการเลยเฮ้ว่าไงนะหืมอะไรเหรอ บ้านของฉันก็ไม่ได้กว้างมากนักดังนั้นฉันจะเก็บของที่ไม่จำเป็นออกมันน่าจะมีพื้นที่เพิ่มได้นะ ของของเธออยู่ไหนล่ะเออของเหรออยู่ข้างนอกนะเขาแปลกไปจริงๆลีโซจุน ไม่ใช่คนที่ยอมรับเรื่องอะไรแบบนี้ง่ายๆ <laughs> ซอนอาการ์ตูนเรื่องนี้สนุกไหมคะพ่อเปิด Happy Tree Friends ให้ดูเลยนะ เขาเป็นคนที่ชอบสร้างปัญหาและเป็นคนไม่รู้จักโต จริงๆแล้วเราเตรียมตัวมาฟังคำพูดแย่ๆจากลีโซจุนต่างหากหืมอะไรเหรอ เอ่ออึนเฮฮะ เอ่อ มันอาจจะปุบปับที่ได้ยินคำพูดนี้จากฉันแต่ว่า เธอรู้ไหม พวกเราน่าจะแต่งงานกันนะ ค่ะ เกิดบ้าอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเขาเลย อืม นี่มันอะไรกัน ฉันงงไปหมดแล้ว เขาเชื่อว่าเธอคือลูกสาวของตัวเองตั้งแต่ครั้งแรกที่พบกัน และบอกให้พวกเราอยู่ที่นี่อย่างไม่ลังเล ยิ่งไปกว่านั้นคือ การขอแต่งงาน เฮ้ เข้ามาเลยเข้ามาเลย แต่งงานกับผมนะ แต่ถ้าเราไม่พูดมันออกมาตอนนี้ เราอาจจะต้องเสียใจ เราจำเป็นต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราเคยทำลงไป และแม้ว่าตอนนี้เรายังมีเรื่องที่ค้างคาในใจ แต่เวลาและความว่างเปล่าที่เข้ามาหลังจากการตายของอึนเฮทำให้เราตระหนักได้ว่าเธอเป็นคนที่สำคัญมากเพียงใด โซจุน ว่าว่า ฉันมาที่นี่ เพราะว่ามีหลายสิ่งที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นกับฉัน ฉันไม่ได้มาที่นี่ เพราะว่าฉันรู้สึกอะไรกับนาย <laughs> เธอพูดถูกแล้ว เราเลิกกันไม่ค่อยดี ดังนั้นมันคงแปลกน่าดู หากว่าเธอยังรู้สึกอะไรกับฉัน แต่อยู่ๆ การที่นายพูดเรื่องการแต่งงานขึ้นมา มันทำให้ฉันสับสนมาก โซจุน ฉันรู้สึกขอบคุณที่นายให้พวกเราอาศัยอยู่ที่นี่นะ แต่ค่อยคิดเรื่องนั้นที่หลังเธอ อ่า ได้สิ เอาเป็นอย่างนั้นก็ได้ เราคิดไว้แล้วว่าเธอต้องตอบเราแบบนี้ แต่มันยังไม่สายเกินไป ที่จะทำให้อึนเฮค่อยๆเชื่อมั่นในตัวเรา แต่อึนเฮฮะการจะดูแลซอนอาต้องใช้เงินมากพอสมควร แล้วไหนเธอยังต้องการเงินเพื่อหาบ้านอีก เธอมีแผนอะไรหรือเปล่า เธอพึ่งพาฉันได้นะอึนเฮ แหม feel พ่อหนุ่มคลั่งรักเวอร์ ฉันคิดไว้บ้างแล้วล่ะ ฉันจะเข้าร่วมกิลด์ นั่นมันหนึ่งในสาเหตุเคราะห์ร้ายที่เกิดขึ้นกับซอนอา ฉันจะไปเป็น hunter นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไม ฉันต้องขอให้นายดูแลซอนอา ฮะ แต่ว่านี่มันคือการพัฒนาที่ไม่เคยมีมาก่อนไม่ใช่เหรอ สวัสดีครับทุกคนเป็นไงกันบ้างเอ่ย สนุกไหม ขอขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับอาริกาโตอาริกาโต แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ามีเรื่องไหนอยากให้ทำแล้วก็เมนไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปหาดูนะ